สำหรับสถานที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทางภาคอีสาน คงต้องยกให้กับภูกระดึง ซึ่งครองตำแหน่งขวัญใจนักท่องเที่ยวหนุ่มสาวมานานปี ทั้งความสวยงามของสถานที่ และความประทับใจในการเดินขึ้นภู ซึ่งต้องอาศัยทั้งความอึดและมุมานะ แต่ทว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่อยู่ใกล้ๆกับภูกระดึง นักท่องเที่ยวมักเรียกที่นี่กันว่าภูเรือ อุทยานแห่งชาติภูเรือนั้นมีพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่อำเภอภูเรืออำเภอท่ารี่จังหวัดเลยอาณาเขตทางด้านทิศเหนือติดกับประเทศลาวรูปพรรณสันฐานของภูเรือนั้นมีรูปร่างคล้ายกับเรือใหญ่บนยอดดอยสูงเป็นภูผาสีสันสะดุดตาหินบางก้อนมีลักษณะเหมือนถูกปั้นแต่งไว้และด้วยความที่เป็นภูสูงนี่เองจึงทำให้บริเวณแห่งนี้มีน้ำตกที่น่าสนใจหลายแห่งเช่นน้ำตกห้วยเตยน้ำตกห้วยไผ่น้ำตกหินสามชั้นและน้ำตกสำคัญอื่นๆรวมกันถึง10แห่งจุดสูงสุดในอุทยานบนยอดภูเรือ บริเวณโดยรอบนั้นจะเป็นลานหินมีทุ่งหญ้าสลับกับป่าสนทั้งสน2ใบสน3ใบในวันที่ท้องฟ้าโปร่งแจ่มใสนั้นสามารถมองเห็นทิวทัศน์ไปได้กว้างไกลเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจในการเฝ้าชมพระอาทิตย์ขึ้นพ้นขอบฟ้าภูเรือเป็นเมืองดอกไม้งาม3ฤดูไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฝนหรือหนาวก็จะมีดอกไม้ให้ชมกันอย่างต่อเนื่องทั้งไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูกเป็นอาชีพพันไม้งามตามธรรมชาติซึ่งแต่ละฤดูจะมีหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนมาให้ชมสำหรับผลผลิตอีกอย่างหนึ่งในภูเรือที่ถือว่าโดดเด่นไม่เป็นรองใครนั่นก็คือเห็ดหอมที่นี่มีแหล่งเพาะพันธุ์เห็ดหอมหลายจุดด้วยกันที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมขั้นตอนการผลิตพร้อมทั้งเลือกซื้อเห็ดหอมใหม่ๆสดๆติดไม้ติดมือกลับบ้านกันเป็นของฝากได้การได้สัมผัสอากาศเย็นสบายและทิวทัศน์อันงดงามบนภูเรือถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างความเพลิดเพลินให้กับชีวิต ภูเรือคือสถานที่ที่จะตรึงตราความงดงามไว้ในจิตใจของเราตลอดไป